สวัสดีครับวันนี้ มาบึงกาฬนะครับ มาดูบ้านแมว <laughs> สภาพนะคุณพ่อแก ทำความสะอาดไว้นะครับ บ้านน้องเหมียวนะครับ หลังจากที่พากันย้ายไปอยู่ชัยภูมินะครับ นี่ครับสภาพผ่านไป4-5 เดือนนะครับ ก็ยังดูแลให้นะฮะ สะอาดสะอาดเนี่ยนะ ที่แรกว่าจะทำ เป็นคอก ด้านข้างนะ เปลี่ยนแผนย้ายน้องๆไปอยู่ชัยภูมินะไปอยู่ฟาร์มป่า ยังเหลือแต่ ไอ้แล็กนะแล็กแล็ก นะไอ้แล็ก น้องหมานะครับ น้องหมาที่คลอดลูกนะฮะ6-7 ตัวนะครับ เดี๋ยวนี้มีคนอุปถัมภ์ไปอยู่ด้วยนะ แล็กอยู่นี่แหละลูก กระเป๋าข้าวไหมนะ เดี๋ยวแล็กนะเฝ้าบ้าน บรรยากาศ น้องเหมียวไม่ได้มาด้วยนะครับอยู่กับยายที่ชัยภูมิ มาอยู่นะลมลื่นดีครับ